สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ค่ะแถลงผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษได้ยาบ้า 56,000 เมตร ยึดทรัพย์รถยนต์ 2 คัน รวมมูลค่า 1 ล้านบาทค่ะ เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกาค่ะ ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ตันตินวชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 เป็นประธานแถลงผลการจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ศรีสะเกษตามยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ และยุทธการ 238 พิทักษ์นครลำดวน โดยมีนายสำรวยเกตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพันเอกณัฐพงษ์จินดาเวชรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดศรีสะเกษพันตำรวจเอกสุภชัยสกรินพานิจกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษและคณะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองและสื่อมวลชนเข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวในครั้งนี้โดยในห้วงวันที่ 15 ตุลาคม 2564 ชุดปฏิบัติการ 238 พิทักษ์นครลำดวนประกอบด้วยตำรวจฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหา2คนจากการติดตามพฤติกรรมผู้เกี่ยวข้องยาเสพติดและคาดว่าจะลำเลียงยาบ้าเข้าพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษและเมื่อเวลาประมาณ 19:30 น.สังเกตเห็นรถผู้ต้องสงสัยจึงทำการตรวจค้นรถดังกล่าวพบผู้ขับขี่รถยนต์จำนวน2คนคือนายปรีชามาลัยและนายอภิรักษ์มาลัยชาวอำเภอเมืองอุบลราชธานีผลการตรวจค้นได้ของกลางเป็นยาบ้าจำนวน 36,000 เมตรสถานที่จับกุมบริเวณถนนเส้น 24 โชคชัยเดชอุดมบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำกะมดกม.ที่ 264 และ 265 อำเภอขุขันธ์จากการสอบสวนเพิ่มเติมผู้ต้องหาให้การว่าก่อนหน้านี้ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้นำยาบ้าจำนวน 20,000 เมตร 10 มัดวางไว้ข้างหลักกิโลเมตรที่ 328 ถนนเส้นโชคชัยเดชอุดมระหว่างสี่แยกบ้านจานไปสี่แยกการช่างอำเภอกันทรลักษ์จึงได้ควบคุมผู้ต้องหาทั้งสองคนและนำของกลางยาบ้ารวม 56,000 เมตรนำส่งสถานีตำรวจภูธรขุขันธ์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายพลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ตันตินวชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 กล่าวค่ะว่า กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 มีนโยบายในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่อีสานใต้ ซึ่งยาเสพติดส่วนใหญ่จะมาจากสปป.ลาว และติดต่อพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 4 ส่วนภายในภาค 3 ก็ได้รับความร่วมมือจากตำรวจทุกจังหวัดทำการจับกุมทั้งรายขนาดกลางขนาดย่อย โดยเน้นที่เครือข่าย ส่วนรายเล็กรายน้อยก็จะเน้นไปทำการรักษาบำบัดเพื่อนำคืนคนดีสู่สังคม ให้ใช้ชีวิตตามปกติต่อไป รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ยังกล่าวอีกค่ะว่า กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 จึงขอความร่วมมือมายังพี่น้องประชาชน ให้ความร่วมมือแจ้งเบาะแสข้อมูล ผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งผู้เสพผู้ค้า โดยแจ้งข้อมูลผ่านสายด่วนยาเสพติด 1594 สายด่วน 191 แอปพลิเคชัน Police I Love You และเบอร์สายด่วน 1386 ปปส.กระทรวงยุติธรรม ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษสายด่วน 1567 ทางนี้เพื่อเป็นข้อมูลในการดำเนินการปราบปรามจับกุมทำลายเครือข่ายผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อลดปัญหายาเสพติดให้สังคมมีความปลอดภัยจากปัญหายาเสพติด และปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดต่อไปค่ะ